ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงทน
ประเพณีมหาสงกรานต์กับงานบุญที่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2568 วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารแปดเหลี่ยมให้แล้วเสร็จทอดถวายณวัดห่อทองคำตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันพุธที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกาแห่ผ้าป่าเวียนรอบอุโบสถ เวลา 11 นาฬิกาทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีสงน้ำพระสมเด็จองค์ปฐมและพระสงฆ์ งานในภาคกลางคืน
พบกับหมอแคนรูปงามครับจากอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ
สนุกสนานบันเทิงกับสุดยอดวงดนตรีย้อนยุคชื่อดังจากอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีคณะสำรวยเสียงแคน
โอ้สาวแหล่มังนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพอเพลงสีอายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้อง
ร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสินชื่อบัญชีวัดห่อทองคำเลขที่บัญชี 020-389-699-404 ติดต่อเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดโทร 093-185-4138 และ 080-117-9616 พระอธิการยุทธนากันตะวีโรเจ้าอาวาสวัดห่อทองคำและคณะกรรมการวัดชาวบ้านทุกคนทุกท่านร่วมกันจัดงาน
สงกรานต์บ้านเรา
อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันพุธที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2568 ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2568 วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารแปดเหลี่ยมให้แล้วเสร็จทอดถวายณวัดห่อทองคำตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์คือเทศกานชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งฉ่ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย